แจ้งข่าวดีเฮทั่วประเทศค่ะ บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รับสูงสุดคนละ 600 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้จะเติมเงินเข้าทุกๆวันที่ 1 นะคะ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ รวมไปถึงผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ก็จะได้รับเงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อถึง 600 บาทค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรจ่ายแบบไหน เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ข่าวดีครม.อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อรับสูงสุดคนละ 600 บาทค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในส่วนของผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดซึ่งตอนนี้ครม.อนุมัติในโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางคนละ 600 บาท ซึ่งในส่วนของรายละเอียดในการจ่ายเงินจะมีการแบ่งจ่ายนะคะ ทั้งหมด 3 เดือน เดือนละ 200 บาท ซึ่งจะเริ่มจ่ายแล้วก็เติมเข้าไปในบัตรในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้พร้อมกันทั่วประเทศ และเริ่มใช้จ่ายพร้อมกันทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะหลังจากที่ครม.อนุมัติในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบาง ล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะสำหรับการประชุมครม.โดยมีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มกำลังซื้อแน่นอนค่ะ ซึ่งในส่วนของกรอบวงเงินครั้งนี้กว่า 8,070 กว่าล้านบาท แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2ด้วยวงเงินกว่า 1,351 ล้านบาทนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งในส่วนของการเติมเงินแล้วก็ใช้สิทธิ์จะเริ่มดำเนินโครงการเร็วขึ้นมาเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 พร้อมกันทั่วประเทศค่ะส่วนการจ่ายเงินแล้วก็ตารางการจ่ายเงินนะคะ จะเริ่มจ่ายทุกวันที่ 1 ถ้าหากบัตรคนจนจะเริ่มจ่ายพร้อมกันกับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินในวันที่ 1 นะคะ 2 รายการคือ 1 รายการรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 ถึง 300 บาท แล้วก็รายการที่ 2 ก็คือรายการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท ซึ่งหมายความว่าท่านจะได้รับสูงสุดรายละ 400 ถึง 500 บาทค่ะในส่วนของกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะได้รับเดือนละ 200 บาทเติมเข้าไปในบัตรประจำตัวประชาชน วงเงินนี้นะคะไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะ แล้วก็ไม่สามารถแลกเงินได้นะคะ รูดซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นค่ะ ซึ่งล่าสุดครม.ก็ไฟเขียว 3 เดือนรายละ 600 บาทนะคะ ก็คือรับเดือนละ 200 บาท ซึ่งบัตรคนจนจะได้รับ 400-500 บาทนั่นเองค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ